ที่โรงงานพี่ญายังมีของถูกและอร่อยมีคุณภาพคุณมีเงินแค่ร้อยเดียวเนี่ยคุณก็มากินอิ่มได้ทั้งวันน่ะจริงๆอยากให้มาพิสูจน์คืออันเนี้ยข้าวมันไก่ข้าวมันไก่หน้ามอเนี้ยก็กล่องที่อื่นเขาขายสี่สิบใช่ไหมแต่ที่โรงงานเราเขาขายสามสิบเขายินดีที่จะบอกสูตรพี่ญาก็เลยให้เขามาขาย เค้กสิบบาทอันเนี้ยขายดีเค้กเค้กหน้านิ่มเนี่ยอันนี้ขนมถ้วยยี่สิบบาทก็อร่อยเหมือนกันยี่สิบบาทแพงไหม
ไม่แพง
ใช่แล้วอร่อยแล้วเขาสอนสูตรด้วยนะเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเป็นไงชีวิตเป็นไงบอกก็ดิ เหนื่อยมากแต่พอมาอยู่กับโรงงานพี่ญาเหนื่อยหนักกว่าเก่า <laughs> เนี่ย ตอนเนี้ยเดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นไก่ย่างบัตรคิวแล้วจ้ะตั้งแต่มาอยู่โรงงานเราใช่บางคนนี่นะ มาตั้งแต่ตีห้าเพื่อที่จะมากินไก่ย่างร้านนี้เพราะอะไรรู้ไหมไม่งั้นไม่ได้กินนะหมดตอนแรกมันขายไม้ละยี่สิบห้า พี่ญาก็เลยบอกเขาว่าไงอย่าขายแพงถ้าขายแพงอ่ะนั่งตบแมงวันนั่งตีแมงวันขายยี่สิบพอแล้วคนจะลุม
ใช่ครับอย่างเดียวครับตอนนี้ครับสูตรง่ายอันนี้ขายดีที่สุดครับยอดขายวันละสองพันไม้ครับไม้ละยี่สิบบาทครับสามร้อยโลครับสองพันไม้วันละสามเสาร์ที่ประมาณสามร้อยโลครับหนึ่งเดือนเต็มแล้วครับอ่ารวมๆแล้วยังไม่ยังไม่หักอะไรนะครับวันละเจ็ดพันบาทครับโดยรวมขายวันอังคารถึงวันอาทิตย์ครับวันจันทร์หยุดครับตามโรงงานพี่ญาผมขายมาแปดโมงครับหมดก็ไม่เกินเที่ยงครับ
แม่เขาอะนะย่างจนหน้าดำแล้วอะ หน้าหน้าดำยอมไหม ยอมนะอ่า อ่าเนี่ยนะที่อื่นเขาขายไม้ละเจ็ดบาทแต่พอมาขายโรงงานพี่ญาคนรุมขายไม้ละสี่ที่นี่พีคสุดกี่ไม้
พีคสุด หกพัน ไม้
หกพันไม้
เราทำมา ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ ก็คือเราทำอยู่ที่ปากช่องนะคะ แล้วก็มาขายที่พี่ญาคนรุมค่ะ หมูประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ โลประมาณนะคะ โดยประมาณ ขายตั้งแต่ แปดโมงถึงประมาณบ่ายสามก็หมดแล้วค่ะ
นี่นะของเขาอร่อย อร่อยมาก สี่บาทแต่อร่อยอ่ะพี่ญาเนี่ยชื่นชมก็มากเลยร้านเนี้ย ยี่สิบบาทอันเนี้ยของจริงนะไม่ได้แบบว่าพอมาถ่ายแล้วให้เยอะนะ อือหือ อร่อยยี่สิบบาท เวลาพี่ญาไปอ่านคอมเมนต์แล้วจะรู้สึกมีความสุขนะพี่ญาข้าวขาหมูอร่อยมากข้าวขาหมูนิสัยดีมากเออพี่ญารู้สึกว่าเฮ้ยพี่ญาเขาจะชมเวลาเข้าไปอ่านในคอมเมนต์เขาจะชมแต่แม่ค้าร้านเนี้ย อืมพี่ญาก็เลยรู้สึกว่าพี่ญาเลือกคนไม่ผิดที่จะมาขายตรงเนี้ยเขาบอกว่าเขาอยากเขาอยากทำแบบพี่ญาขายถูกและดีมันมีอยู่จริง แล้วได้กำไรอยู่กับพี่ญาแล้วดีไหมดียังไงช่วยบอกหน่อย
ก็อยู่กับพี่ญาดีดีมากเลยค่ะพี่ญามอบชีวิตใหม่ให้กับหนูแล้วก็ครอบครัวเพิ่งจะขายได้สิบกว่าวันเองค่ะ
ค่ะได้ค่ะ สี่สิบได้
วันแรกมาขายได้แค่สามขาค่ะแล้วก็พอวันที่สองก็ขึ้นมาสิบห้าขาค่ะแล้วตอนนี้ก็คืออยู่ที่ประมาณแปดสิบค่ะ แปดสิบขาใช่ค่ะ ก็ขอฝากร้านข้าวขาหมูบายรสมือยายด้วยนะคะ ขายกล่องละ ยี่สิบ บาทที่ร้านพี่ญาคนรุมค่ะ ขายทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะคะ ไม่หยุดวันจันทร์วันเดียวค่ะ ก็อาจจะมาสายหน่อยนะคะ เพราะว่ามันต้องตุ๋นมาจากที่บ้านค่ะ
ขอให้ทำเหมือนวันนี้ทุกๆวันนะ แล้วชีวิตมันจะดีขึ้นนะ พี่ญาให้เขาเป็นอันดับหนึ่งเลยสำหรับแม่ค้าที่ซื่อสัตย์และจริงใจไป อืม เป็นแม่ค้าที่นิสัยดีมาก มาร้านนี้ต้องถ่าย เนี่ยร้านนี้ถามว่าพี่ญากินทุกวันไหมกินทุกวัน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่ให้ความให้ถ้วยนะ ถ้ามีถ้วยนะ ถ้ามีโล่ก็ให้โล่แล้ว ความซื่อสัตย์ความจริงใจข้าวเหนียวเคยทำยังไงก็ทำอย่างนั้นมะม่วงเคยใช้มะม่วงน้ำดอกไม้ก็ใช้น้ำน้ำดอกไม้ตลอด ไม่หลอกลูกค้า จริงใจกับลูกค้าข้าวเหนียวเขานี่จะต้องเป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงู และพี่ญาจะบอกว่าคนไหนที่มาโรงงานพี่ญาคนรุมถ้าไม่กินข้าวเหนียวมะม่วงร้านนี้นะเหมือนมาไม่ถึงโรงงานเรา หรือไม่กินข้าวขาหมู จะแสดงว่าคุณยังมาไม่ถึงโรงงานพี่ญานะ นี่ไงดูเดี๋ยวโอ้โห สุดยอดพี่ญาน่ะมีความสุขตรงไหนรู้เปล่าพอเดินมาแล้วแม่ค้าเขาขายดี เรารู้สึกว่าเหมือนเราได้ช่วยเขาให้พ้นจากความจน ให้พ้นกว่าให้พ้นจากความทุกข์ แม่ค้าที่เนี่ยเป็นคนใจถึงและเป็นคนอดทนสู้แดดสู้ฝนเหมือนพี่ญาเลยชีวิตแม่ค้าพ่อค้าพวกเนี้ยพี่ญาเลือกมาแล้วอยากให้มาช่วยกันกินช่วยกันซื้อนะเขาจะได้อยู่ได้ นะแล้วจะได้รู้ว่าของถูกและดีมันมีอยู่จริง